สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ หลังจากที่ได้หญ้า เต็มคันรถแล้วนะครับ เราก็จะมา ลองโพมต่อครับ หาเหยื่อต่อนะ ลองปักเบ็ดดูนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อย่างนี้ กับการปักเหยื่อ เหยื่อที่ใช้ก็เป็น ไส้เดือนนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้มา ดูครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า ครับ หลังจากที่ใส่ไปก็ได้เวลาแล้วนะครับ มาดูว่ามันจะมีตัวหรือเปล่าครับ ครั้งแรกครับ ไม่มีตัวก็ผ่านครับ เงียบกริบแล้ววันนี้ ยังเงียบอยู่ฮะยังไม่มีตัวครับ รอบแรกผ่านไปถือว่าไม่ดีครับ ไว้ลุ้นใหม่พรุ่งนี้ครับ รอบเช้านะครับ เก็บเบ็ด ไซส์นี้ สรุปผลงานนะครับ วันนี้ ตั้งแต่เมื่อคืนก็ ปลาหมอ size big หนึ่งตัวครับ หวังให้ไหลแต่ไม่ได้นะ ก็ ไว้ลุยกันใหม่ครับเย็นนี้